ชีวิตในต่างแดน ณ ประเทศญี่ปุ่น อี พี แปด สวัสดีครับ ผมชื่อม่อน บ้านอยู่หนองบัวลำภู ปัจจุบันเฮ็ดงานอยู่ประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้ครับ ผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปหาเลาะซื้อข้าวแล้วก็ซื้อเครื่องปรุงไทยเฮานะครับผมอยู่ร้านบราซิลอยู่ในตัวอำเภอนะครับผม เมืองที่ผมอยู่นี่มันเป็นเมืองโตโยต้านะครับผม จังหวัดไอจินะครับผม อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศในการเดินทางนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ขี่รถไฟนะครับผม ค่ารถไฟนะครับผมไปขาเดียวขาไปก็สิประมาณสองร้อยกว่าเยนนะครับผม คิดเป็นเงินบ้านเฮาค่าเรทเงินซุมื้อนี้ก็ประมาณสี่สิบกว่าบาทเนาะ เพราะว่าเรทเงินตอนนี้ยี่สิบเอ็ดนิดๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้ราคาของว่าซื้อแต่ละอย่างราคาประมาณเท่าใดผมสิไล่เป็นเรทเงินไทยให้เบิ่งนะครับผม คิดเป็นเรทยี่สิบเอ็ดบาทเลยนะครับผมว่าของแต่ละอย่างแต่ละอย่างราคามันประมาณจักบาทถ้าคิดเป็นเงินบ้านเฮานะครับผม แล้วก็มีอิหยังแหน่จั่งใดแหน่นะครับผม บอกเลยว่าร้านนี้ก็มีครบซุอันซุอย่างเลยนะครับผม ว่าสิเป็นปลาดงปลาแดกน้ำปูน้ำปลาผงชูรงผงชูรสรสดอกรสดีมื้อนี้มีเบิดนะครับผม มันก็บ่ไกลนะครับผมนั่งรถมาก็ประมาณสิบกว่านาทีก็ฮอดแล้วนะครับผม เพราะว่าญี่ปุ่นนี่การเดินทางมันค่อนข้างที่สะดวกสบายแหน่จักหน่อยนะครับผม สะดวกสบายเลยล่ะนะครับผม เรื่องการเดินทางเรื่องการเป็นอยู่นะครับผม ลำบากแหน่แต่ยามเราส่งเงินกลับบ้านเท่านั้นล่ะนะครับผม ส่วนอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยผมบอกไว้ให้เนาะ <laughs> เอาการแหน่อยู่นะครับผม ถ้าหมู่เว้าในมุมมองคนมาเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ มาฮอดแล้วครับผมนี่ก็ได้เข้าไปสอบนึงครับผมนี่เป็นข้าวไทยนะครับผม ราคาประมาณ สามพัน กว่าเยนเนาะ คิดเป็นประมาณประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยบาทนะครับผม อันนี้จะเป็นผงชูรส ผงชูรสร้านเวียดนามก็ห้าร้อยกว่าเยนนะครับผม รวมภาษีแล้วก็สิประมาณร้อยกว่าบาท ผงชูรสไทยก็มีอยู่ ไทยมันห่อน้อยนะครับผม ราคาส่ำกันก็เลยเรียกกินของเวียดนามเนาะ <laughs> เพราะว่ามันได้หลายกว่ากันนะครับผม เวียดนามได้กิโลนึง ไทยได้ประมาณห้าร้อยกรัมนี่แหละนะครับผม ราคาส่ำกัน อันนี้ก็สิเป็นปลาแดกนะครับผม ปลาแดกปลากระดีนะครับผม นี่ราคาสี่ร้อยกว่าเยนนะครับผม รวมภาษีแล้วก็สิประมาณแปดสิบกว่าบาท ซุมซอส ซุมซอสผัดกะเพรา ซอสไอ้ ซอสผัดพริกไทยบ่ โอ้ ซอสไอ้ผัดไทยอิหยังซี้ก็มีเบิดนะครับผม พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ก็ราคาก็สิสูงแด่นะครับผม มีฮอดน้ำยานาง มีฮอดหน่อไม้แบบว่าแช่น้ำยานางมาพร้อมหมดเดะนะครับผม ราคารวมภาษีก็สิประมาณสี่ร้อยกว่าบาท สี่ร้อยกว่าเยน คิดเป็นเงินบ้านเราก็สิประมาณหกสิบบาทหรือแปดสิบบาท ซอสฝาเขียวก็ราคาประมาณแปดสิบกว่าบาท คิดเป็นเงินบ้านเราก็ได้เนาะ สมน้ำจิ้ม น้ำซอสหงซอสหอยอิหยังหมู่นี้นะครับผมเนาะ ราคาก็สมมาพาควรอยู่นะครับผม มันก็อยู่ไกลเนาะ นี่น้ำปลาทิพรสก็ประมาณหกสิบกว่าบาท ห้าสิบกว่าบาท คิดเป็นเงินบ้านเรา แต่มาม่านี่หนักคักนะครับผม มาม่าห่อละประมาณร้อยเยนนี่ครับผม คิดเป็นเงินบ้านเราประมาณยี่สิบกว่าบาท มาม่าห่อหนึ่งอะนะครับผม ซื้อมาม่าห่อหนึ่งนี่กินก๋วยเตี๋ยวได้ถ้วยหนึ่ง อันนี้จะเป็นบักแข้งนะครับผมบักแข้งขมบ้านเฮาเด้นะนะครับผมอัดฟรีซมานะครับผมนะถุงหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบเยนก็สิประมาณจากห้าสิบบาทต่อถุงนะครับผมนี่น้ำส้มสายชงน้ำส้มสายชูก็มีเบิดซุอันซุอย่างครับผม มันก็สะดวกสบายอยู่นะครับผมว่าเรื่องการเป็นอยู่อย่างผมว่าไปหั้นล่ะ ถ้าถามเรื่องคนมาเฮ็ดการหาเงินก็โอ้หั้นที่หนักหนาเอาการอยู่นะครับผมมามงมาม่าก็มีหลายรสหลายอันอยู่นะครับผมแพ็กนี่นะครับผมแพ็กหกห่อนี่ก็ประมาณสามร้อยกว่าเยนก็สิประมาณหกสิบกว่าบาทนะครับผมนี่เพราะว่ามันเป็นแบบแพ็กแบบห่อก็มีนะครับผมก็ถือว่าดีนะครับผมมาอยู่จั่งซี้ซุมื้อนี้มันก็สะดวกสบายดีจั่งผมว่าล่ะนะครับผมมันบ่ได้คิดฮอดบ้านเท่าใดดอกนะครับผมเพราะว่าแนวอยู่แนวกินซุมื้อนี้ก็มีขายซุเบิดซุอันซุอย่างนะครับผมบ่ว่าสิเป็นอิหยังต่างๆแนวอยู่แนวกินบ้านเราเนาะแต่ปลากระป๋องก็ยังมีเลยนะครับผมสามแม่ครัวก็กระปุกหนึ่งก็กระป๋องหนึ่งก็สองร้อยกว่าเยนนะครับผมคิดเงินบ้านเราก็สิประมาณสี่สิบกว่าบาทพู้นล่ะนะครับผมนี่อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมซื้อของทั้งเบิดมื้อนี้ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับได้ข้าวได้ข้าวแหน่เบิดไปแปดพันกว่าเยนนะครับผมได้บ่กี่อย่างเด้นะครับผมอะเยาะแอะแยะนะครับผมคิดเป็นเงินบ้านเราก็สิประมาณเท่าใดผมจะให้เบิ่งครับผมกำลังไล่คิดเป็นเงินบ้านเราสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอยู่ซื้อของแต่ละดงแต่ละเดือนเนี่ยนะครับผมเบิดไปหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสองบาทนะครับผมอันนี้เฉพาะเครื่องปรุงกับข้าวนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าสิไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินเดี๋ยวสิถ่ายคลิปสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอีกนะครับผมว่าคลิปแนวกินสิเบิดเท่าใดนะครับผมคลิปเครื่องใช้ที่เบิดเท่าใดนะครับผมฝากกดติดตามไว้แล้วก็สิสรุปให้ฟังว่าค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งอยู่ญี่ปุ่นน่ะเฉพาะค่าเครื่องใช้เครื่องปรุงเครื่องค่าข้าวค่าน้ำเดือนหนึ่งสิเบิดเท่าใดก็ <coughs> กดติดตามไว้ครับผมเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตมาถ่ายคลิปสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดติดตามให้นำเด้อนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับผมสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆ ครับ